พ่อขาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีกที
ใช่อีกสองคลิป อีกสองคลิปเลยค่ะ เหลาหวายค่ะ
สวัสดีครับ
เอาให้ถึง500 500 EP ที่500เลยค่ะ กุมพันอัดคลิปสั้นค่ะ FC ค่ะ อัดคลิปสั้นของคุณพ่อ คลิปสุดท้ายก็จะอัดคลิปยาว คลิปที่500อะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ พ่อหวายเหนียวดีไหมพ่อ เหนียว
หลายดง
ดีนะเราไม่ได้ไปซื้อตลาดนะพ่อนะ เราได้หวายพ่อใหญ่โสบอกว่ามีอีกเยอะแยะจะเอาก็ซื้อได้เลยท่านว่า
ที่ไหนล่ะ
พ่อใหญ่โสบอกลุงแอมาบอกว่า ไอ้หวายเนี่ยเหลืออีกเยอะนะ ถ้าจะเอาอีกก็มาซื้ออีกได้เลย
แม่นบ่
แมน
เอาให้อย่างน้อยซิละ
เอาก็ลุงแอมีเงินซื้อ300ไง
ลาย300หรือสามขด
300ได้สามขดพ่อแต่ว่าถูกกว่าอยู่ตลาดนะพ่อนะ
ถูกหมดแล้ว
ถูกตลาดเส้นละ15 บาท แต่คุณภาพมันต่างกันไงพ่อบอกว่า ถ้าหวายจากบ้านซับลงไซจะเป็นหวายที่มาจากป่าแล้วพ่อ
หลายดง
พ่อจะซื้ออีกไหมล่ะ
นี่เอาน้ำเฮ็ดคน
เหรอ
ฉันได้เฮ็ดหนังสิซื้อมาอย่าง
เหรอบ่ซื้อมาไว้บ่เวลาถ้าข้ามีคน ถ้าเขาขายไปก็จะขายหมดแล้วเราก็ ไปซื้อไม่ทันอีกอะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณเลยแล้วค่ะ ต้องขอบคุณพ่อใหญ่โสนะคะ เพื่อนคุณพ่องามชมชื่น ที่ขายหวายให้กับคุณพ่อนะหวายคุณภาพดีมากเลยค่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่โสมากๆนะคะพ่อใหญ่โสบ้านซับลงใสค่ะคุณพี่น้อง เราขึ้นไปตัดหวายอยู่ในป่าในดง อยู่ใกล้ภูเหรอพ่อ
โอ้ยเครื่องพูดีนะ
โอ้อยู่ใกล้ภู ตัดยากไหมพ่อตัดหวาย
หลายยากเนาะ
เนอะ
ให้คุณพ่อบอกได้
พ่อมันมีหนามไหม
น้ำเหรอ
เหรอป้าด มีหนาม
กากซาก
ป้าดตะลีตนเพิ่นเนาะซัวเพิ่นนี่ตัดได้เนาะพ่อเนาะนี่ค่ะ พ่อมาเหลาเพื่อที่จะไปมัด อันเราเสียบห่วงตะกร้าไว้หลายหลายแต่ว่ามัดประสันได้บ่มีหวายหวายหวายเราก็ขาดเราก็ขาด ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อกุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เมื่อตะกี้คุณพ่อนอนแล้วค่ะ นอนพักผ่อน มีแรงก็ขึ้นมาแล้วไหวอีก คุณพ่อน่าจะได้นอนบ่อยอยู่ เพราะว่ายานี่ทำให้ง่วงทำให้พ่อง่วงแล้วก็พ่อนอนพักผ่อน ขอบคุณ FC มาก ๆ เลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ